สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมคำทำนายในหัวข้อนะคะ เวลาที่คุณนิ่งเงียบเขาคิดและรู้สึกเช่นไรบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะคำทำนายอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำนายเจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นการทำนายโดยทั่วๆไปนะคะ ในเวลาที่คุณนิ่งเงียบเขาคิดและเขารู้สึกเช่นไรบ้างนะ เรามาตรวจเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาก่อนนะคะ ว่าเป็นเช่นไรบ้าง ได้ไพ่ Empress นะ คุณเป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนสวย แล้วก็ได้ไพ่เก้าไม้นะ ในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อย นะคะ รู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์นะ บางครั้งก็รู้สึกอยากจะปล่อยมือ รู้สึกอยากจะก้าวเดินออกมาจากความสัมพันธ์อันนี้นะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะพาตัวเองออกมาจากจุดนี้ได้นะคะ ตัวเขานะคะ Empress กับ Emperor นะคะ Empress Emperor มีไพ่ของความเป็นคู่กันอยู่นะคะ เป็นคู่กันนะ แต่อาจจะเป็นคู่ที่นะ อีกคนหนึ่งเป็นคนที่จิตเขาเรียกเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่อ่อนไหวนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำงาน เป็นคนที่มีอีโก้สูงนะ คนคนนี้เรียกเป็นคนที่ง้อใครไม่ค่อยเป็นด้วยนะ แล้วก็จะเป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือไม่ใช่คนที่จะมานั่งเอาอกเอาใจใครตลอดเวลา ไม่ใช่คนที่จะมานั่งพูดเพราะนะคะ เขาจะไม่ใช่คนสไตล์แบบนั้นนะ หรือถ้าแบบงอนแล้วต้องให้เขามานั่งง้อเนี่ย เขาจะไม่ใช่คนแบบนั้นนะ เขาไม่ใช่คนที่มานั่งง้อใครได้ตลอดเวลานะคะ เขาเป็นคนที่ถ้ามีอะไรต้องพูดต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะ แล้วก็ได้ไพ่เจ็ดดาบนะคะ เขาเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่เขาคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องให้คุณรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับตัวเขานะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งหรือหลายๆครั้งที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีอะไรทำไมเขาไม่ค่อยบอกคุณเลยนะทำไมคุณไม่ค่อยได้รับรู้เรื่องราวส่วนตัวอะไรบางอย่างของเขาเลย เป็นเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ใครรู้ และเขาคิดและเขาเองเขาก็คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องให้ใครรู้ด้วยแม้แต่ตัวคุณเองนะคะ ได้ไพ่หนึ่งดาบคนคนนี้เป็นคนที่ชัดเจนมาก เป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่มีการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดนะคะ เป็นคนที่พูดอะไรก็คือคำไหนก็คือคำนั้นนะ เขาจะไม่ชอบเป็นคน คือเขาเขาเป็นคนที่ไม่ชอบพูดอะไรที่มันซ้ำซากนะคะ พูดทีเดียวเรารู้เรื่องนะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่บ้างานเป็นคนที่ชอบทำงานเป็นคนที่ต้องการให้คนเป็นที่ยอมรับของคนนะคะต้องการให้คนเห็นว่าเขามีความสามารถแต่จริงๆเขาก็เป็นคนมีความสามารถนั่นแหละนะเพียงแค่ว่าทำอะไรก็คือเขาจะต้องเป็นที่ยอมรับนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า คือถ้าพูดถึงไพ่ห้าใบเนี่ยระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่นะเขาคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ่อยนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของเขามากกว่าที่จะมาโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ นะแต่ถามว่าเขาดูแลคุณดีไหมเขาก็ดูแลคุณดีในระดับหนึ่งเลยนะ ค่ะ คนหนึ่งคนนี้ก็ว่าเป็นคนที่รักเกียรติเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีด้วยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะจะเป็นยังไงต่อไปนะ Tower ไพ่ควีนถ้วย ไพ่ Temperance แล้วก็ได้ไพ่ The Sun นะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปนะมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะความสัมพันธ์คุณกับเขากำลังจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันด้วยซ้ำ นะคะหรือบางท่านนะคะคบๆกันอยู่ก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะเขาเรียกว่า ใช้ชีวิตร่วมกันย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องการแต่งงานหรือบางท่านบางคู่บางกรณีก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการตั้งครรภ์การมีลูกเกิดขึ้นนะคะคือพูดง่ายๆมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับหรือจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้แบบปุบปับ แต่มันไม่ใช่ในเรื่องของการเลิกลากันนะคะอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นการเขาเรียกว่าย้ายมาอยู่ด้วยกันแบบปุบปับเลยตัดสินใจแบบปุบปับเลยนะคะหรืออยู่ๆก็ตั้งครรภ์มีน้องประมาณนั้นนะคะแล้วก็นะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีอิทธิพลต่ออีกฝ่ายนะเขาอาจจะมีอิทธิพลต่อคุณต่อความรู้สึกของคุณต่อชีวิตของคุณหรือตัวคุณเองอาจจะมีอิทธิพลต่อเขานะคะแต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นเขาที่มีอิทธิพลต่อคุณในความรู้สึกในความรักนะเขาเรียกว่าเขาอาจเป็นคนคือมันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ที่คุมเกมความรักครั้งนี้ได้นะคะเวลามีปัญหามีเรื่องไม่เข้าใจอะไรกันเนี่ยเขาสามารถที่จะคอนโทรลเหตุการณ์ได้ นะคะ การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายในความสัมพันธ์นะคะการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ในวันข้างหน้านะคะความสัมพันธ์คุณกับเขาแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีจะมีความลงตัวกันเกิดขึ้นนะถ้าคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันอยู่กันคนละที่ ก็มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเลือกมีเกณฑ์ที่จะได้ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกัน นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะเข้าประเด็นเลยแล้วกันนะคะว่าในเวลาที่คุณนิ่งเงียบเขาคิดและเขารู้สึกเช่นไรบ้างนะคะ ได้ไพ่สามเหรียญ ได้ไพ่แฮงแมน เวลาคุณนิ่งคุณนิ่งจริงๆเลยนะเวลาคุณไม่พูดคุณก็คือไม่พูดเลยแหละ ได้ไพ่แปดไม้นะ เวลาที่คุณนิ่งเงียบเขาคิดและเขารู้สึกเช่นไรบ้างนะคะเวลาที่คุณนิ่งเงียบนะคะถามว่าเขารู้ไหมนะคะว่าคุณงอนหรือคุณไม่พอใจนะค่ะเขารู้นะคะแต่อย่างที่บอกคนคนนี้เป็นคนที่ง้อใครไม่ค่อยเป็นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบว่า ขี้งอนคิดมากขี้น้อยใจเงี้ยเขาจะไม่ค่อยชอบนะแล้วเขาเป็นคนที่ ไม่ชอบมาเสียเวลากับการนั่งงอนง้ออะไรตรงนี้นะคะเขาคิดว่าเขาดูแลคุณได้ดีที่สุดแล้วนะคะเขาคิดว่าเดี๋ยวคุณงอนเองเดี๋ยวคุณก็หายเองนะถ้าเขาจะมีการคือเขาเรียกว่าไงคือจะลักษณะการมาของเขาอาจจะไม่ได้แบบเข้ามางอนง้อนะ นะคะเขาจะไม่ได้เข้ามางอนง้อว่าโกรธโกรธเขาไหมโกรธเขาเหรอทำไมอะไรอย่างนี้เขาจะไม่ใช่แบบนั้นแต่ลักษณะของการที่เขาจะเข้ามาง้อคุณเนี่ยจะเป็นลักษณะของการชวนไปกินข้าวนะคะชวนไปทานข้าวค่ะชวนไปเที่ยวแต่ไม่ลักษณะไม่ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่า เขาง้อนะแต่เป็นการเขาเรียกว่าทำให้คุณเย็นลง นะคะ แต่การงอนง้อก็สำหรับคนคนนี้อาจจะยากนิดหนึ่งนะเพราะถ้าง้อก็คือเขาจะง้อแบบเนียนๆไม่ได้ง้อแบบตรงๆนะคะชวนไปทานข้าวชวนไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวไปอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะมันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไปกันได้ดีอยู่นะคะเขาเองเขาก็ยังมีความรักมีความมั่นคงมีความจริงใจให้กับคุณอยู่นะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วบทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นเช่นไรบ้างนะ บทสรุปความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ได้ไพ่เดอะมูนเวลาไม่เจอกันก็คิดถึงกันนะคุณกับเขานะต่างคนต่างคิดถึงกันได้ไพ่หกไม้เท้านะคะ ปลายทางความสัมพันธ์นี้คุณและเขาจะได้ลงเอยกันนะคะจะได้ลงเอยกันไม่ได้ไปไหนจากกันไม่ได้เลิกรากันนะคะตั้งแต่ไพ่ห้าใบแรกที่ขึ้นมาแล้วนะเพราะมันมีความเป็นคู่กันอยู่นะคะ Empress กับ Emperor นะคุณและเขาคือคู่กันไม่ว่าจะงอนกันแค่ไหนจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันมากมายแค่ไหนนะคะหรือแม้แต่บางครั้ง คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าในความสัมพันธ์นะคะแต่สุดท้ายคุณกับเขาก็ยังไปต่อกันได้อยู่นะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลงเอยกันด้วยนะขอเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ใช้ความอ่อนโยนนะคะใช้ความอ่อนหวานใช้เหตุและผลในความสัมพันธ์ระหว่างเขาและคุณนะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีอะไรนะคะบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกคิดมากไปเองนะรู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาให้รู้สึกว่าเขาไม่ใส่ใจนะโดยบุคลิกเขาก็เป็นคนแบบนี้ของเขาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นจงเรียนรู้คนของเราถ้าจะไปต่อด้วยกันยาวๆนะแต่บอกเลยว่าคุณกับเขาคือคู่กันนะยังไงก็ไม่ได้เลิกกันนะคะสุดท้ายแล้วก็คือจะได้ลงเอยกัน นะขออวยพรให้คุณได้ประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามค่ะ